อยากจะเอาเรื่องจะแย่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะสีเพ้นคิ้วนะคะของเบียรี่นะคะ
แต่คุณจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้าคุกแล้วออกมาเขาจะไม่โกรธเกลียดลูกตัวเองแล้วก็ก่อเหตุอีก
ตัวเนี้ย ก็คือ ติดทนนานนะคะ อ่าเวลาวิธีการใช้งานนะคะก็
ฉันเชื่อนะคะว่าการรับโทษทางกฎหมายเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาได้บางเรื่อง
มันจะมีแถมตัวนี้ให้นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะไว้ติด
แต่มันแก้ปัญหาแบบครอบครัวไม่ได้
คิ้วนะคะ แล้วก็มีซอเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็มี
ผมไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่
สีเพ้นคิ้วนะคะ แล้วก็ ราคาพิเศษเลยจาก สี่ร้อยเก้าสิบนะคะช่วงนี้ลดเหลือแค่
ฉันก็แปลกใจไม่น้อยไปกว่าคุณนะคะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เพราะครั้งสุดท้ายที่ฉันจำได้
ตัวเนี้ย
คุณบอกว่าคุณอยากจะเจอหน้าฉัน
ก็ ข้อดีก็คือ
แต่ว่าคุณก็
มันเหมือนสีเพ้นคิ้วเลยค่ะเหมาะสำหรับแบบว่าคนไหนที่
สะกดรอยตามฉัน
กลัวการ
แล้วคุณคิดว่าผมจะ
การ
ตามหาคุณ
สักคิ้วนะคะ กลัวเจ็บอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวลอง
นอกจากคุณจะ เข้าคุกได้แล้ว
ล้างเราอันนี้ก็คือ
คุณยังชอบเข้าข้างตัวเองอยู่เหมือนกัน
ทิ้งไว้สามถึงห้า นาทีไปล้างออกแล้วนะคะ แล้วลองเราลองมาทดสอบดูว่า มันจะมันจะติดทนนานจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปลองล้างดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
สารวัตรเคยช่วยคดีของน้องหญิงด้วยนะป๋อง พี่อะโทรบอก
เนี่ยค่ะ ติดทนนานจริงๆ นี่น่าสดมาก อือหือ ยี่ห้อนี้โอเคมากเลยค่ะ ลองอีกทีหนึ่งนะ
ไม่ต้องไปเจอคุณสารวัตรเขาหรอก
เนี่ยค่ะ โอเคเลยนะคะ ก็ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สั่งซื้อนะคะ ที่
ไปกันเลยนะคะ
เพจนี้ได้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้นะคะลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณค่ะ